สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน เมื่อย่างเข้าสู่เดือนกรกฎาคม จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ ที่มีทั้งความยินดีและมีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านต้องแก้ไขอยู่ด้วย เริ่มตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมื่อดาวพุธเคลื่อนย้ายไปสู่ตำแหน่งของราศีกรกฎนี่จะส่งผลดีกับท่านโดยตรง ในการแก้ปัญหาจะส่งเสริมให้ท่านมีสติปัญญา มีไหวพริบในการแก้ไขปัญหา ให้ท่านสามารถคลี่คลายปัญหาใหญ่น้อยเหล่านั้นไปได้ ท่านอาจต้องแก้ไขปัญหาที่ตัวเองไม่ได้ก่อ ที่มาจากบุตรหรือบริวาร หรือแม้กระทั่งคนใกล้ชิดก็ตาม ทั้งหมดล้วนมีโอกาสนำปัญหามาให้ท่าน ก็ขอให้ท่านตั้งสติใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับเพราะในที่สุดแล้วท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ พอมาถึงช่วงกลางเดือนเมื่อดาวพระเกตุย้ายตำแหน่งอีก ช่วงนี้ท่านจะมีสัมผัสที่ 6 จะสามารถยังรู้ทุกย่างก้าวของศัตรูหมู่มาร คนใดที่คิดไม่ดีมีประสงค์ร้ายกับท่าน พวกเขาจะต้องแพ้พ่ายไปในที่สุด และจะมาประจวบเหมาะกับดาวอาทิตย์ที่กำลังย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎอีกการปรากฏตัวของดาวอาทิตย์ครั้งนี้จะไม่ส่งผลดีกับความรักของคนราศีกุมภ์เท่าไรนัก ท่านอาจมีปากเสียงเกิดการทะเลาะกันกับคนรักอย่างรุนแรง ก็อยู่ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้ หรือไม่ก็อาจเกิดกับหุ้นส่วนเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือการตกลงกันไม่ลงตัวเรื่องผลประโยชน์ก็สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการลงนามการทำสัญญาท่านต้องมีความระมัดระวังต้องรอบคอบมากขึ้นเป็น2เท่า และทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ดีสำหรับท่าน ในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับคนราศีกุมภ์ต้องรอให้ถึงช่วงปลายเดือนเสียก่อน ดวงชะตาของท่านจึงจะเข้าที่เข้าทาง ให้ดาวพุธเคลื่อนย้ายเข้าสู่ตำแหน่งโชคเสียก่อน ดวงชะตาของราศีกุมภ์จึงจะมีความก้าวหน้าให้เห็นอย่างชัดเจน นี่เป็นมาตรฐานของดาวที่จะให้โชคลาภเป็นราชาของโชค เมื่อใดที่ดวงดาวแห่งโชคมาเล็งที่ลัคนาราศีเกิด เมื่อนั้นจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เป็นช่วงเวลาที่มีโชคช่วย ชีวิตจะมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น จะทำการใดก็ล้วนมีคนคอยช่วยเหลือ อีกทั้งดาวการงานก็ย้ายออกจากความเป็นอริไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การงานที่เคยติดขัด รวมไปถึงความยุ่งยากก็จะลดน้อยถอยลง ปัญหาของท่านจะหมดไป ความก้าวหน้าจะเข้ามาแทนที่ ไปจนถึงคนทำมาค้าขายก็จะมีรายได้ดีมีกำไรเป็นกอบเป็นกำ หากต้องมีการเจรจาตกลงการค้ากัน ทั้งดาวศุกร์ก็ส่งเสริม และดาวพุธก็จะเข้ามาเสริมทัพให้ราศีกุมในช่วงปลายเดือนอีกแรง ความสำเร็จของราศีกุมจึงโดดเด่นมากในเดือนกรกฎาคมนี้ และสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่คนราศีกุมควรมีความรอบคอบ จะต้องระวังในเรื่องใดบ้างในเดือนนี้ ก็ต้องบอกว่าดวงคู่ครองและความรักของท่านจะโคจรเป็นอริในเดือนนี้ ปัญหาเก่าจากคนรักเก่าอาจกลับมาสร้างความรำคาญให้ท่านได้ แม้คนรักใหม่ในปัจจุบันเองก็จะขุดคุยเอาเรื่องเก่าๆของท่านมาเล่า ให้เกิดความขุ่นมัวกันได้ คนโสดเองก็มีโอกาสน้อยมากที่จะได้พบกับคนที่ถูกใจ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าดาววินาศกำลังเข้าทับลัคนาราศีเกิดอยู่ และมันก็เป็นเหมือนกำแพงขวางกั้นไม่ให้ความรักข้ามมาหากันได้ในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านใช้ความสุขุมรอบคอบจัดการกับข้อบกพร่องทั้งหลายนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ และเรื่องต่อไปก็คือสุขภาพของท่านเองที่เกิดจากการคิดมาก จนทำให้ท่านนอนไม่หลับ แม้หลับได้ก็ไม่เพียงพอ ซึ่งจะส่งผลเสียโดยตรงกับท่านที่ต้องเดินทางที่ต้องใช้รถใช้ถนน ก็ขอให้ท่านเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจก่อนเดินทางเสมอนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม